เอาละครับ วันนี้อยู่ในเกม Plants vs Zombies สอง วันนี้เราจะมาตะลุยด่านบอสกันในด่าน Wild West และ Frostbite Cave นะครับ โอเค งั้นเรามาลุยกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในด่าน Wild West เรามาเจอบอสกันแล้วนะครับ บอสตัวนี้ชื่อ Zombot Wagon นะครับ อ่าสบอสตัวนี้นะครับ อ่า ปล่อยอันตีไป ใส่น้องถั่วเหม็นไป เออ น้องถั่วตด อ่า จัดแตงโมแช่แข็งไปอีก ถั่วลันเตา สายฟ้า กั้นกำแพงไว้ ยิงไป อ่า เพิ่มถั่วลันเตา อ่า เป็นสองชั้น สายฟ้าช็อตไป สายฟ้าอีก ยิงเข้าไป อ่า โดนเข้าไปเต็มๆ แตงโม ใส่อันตีแตงโมน้ำแข็ง อ่า สายฟ้า ยิงไป บอสไปไหน บอสไปไหน ยิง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  เพิ่มสายฟ้าเข้าไป ยิงเข้าไปอีก อ่า ยิงเข้าไปรัวๆ อ่า เพิ่มน้องถั่วลันเตาเข้าไป อย่าเข้ามา โอ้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  ตัวใหญ่มาก เพิ่มน้องถั่วลันเตาเข้าไปอีก ได้ไหม โอ้โหดมาก ยิงเข้าไป อ่า ใส่แอนตี้แตงโมน้ำแข็ง ใส่น้องถั่วลันเตาอีก อย่าให้เข้ามาได้ อ่า วางสายฟ้าไป สายฟ้าหนักๆ น้องถั่วลันเตา ตัวสอง อ่า เฮ้ย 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 อ่า มือสตาร์น สตาร์น อ่า จัดไป สายฟ้าอีก สายฟ้า กันไว้ เฮ้ย อย่า อย่า ใจเย็น ใจเย็น เอาดีๆ ดีจะตายแล้ว จะตายแล้ว เอ้ย สู้เขา ยันไว้ ยันไว้ อย่า อย่า อย่ากระโดดลงมา โอ้ย เออ ตายแล้ว เรียบร้อย และแล้วบอสก็หนีไปตามระเบียบ <laughs> หนีอีกแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในด่านฟอสไปของด่านหัวหน้า อยู่ในถ้ำน้ำแข็ง โอ้ บอสขี่ช้างแมงมอสมา พื้นที่เราโดนจำกัดด้วย มา น้องยิงสามทางไป โอ้โห แจ็คพอต โจมตีอันแรกเลย โดนน้ำแข็งไป เอาไฟมาสู้ เอาตัวยิงนี้ ต้องวางริมๆ โอ้โห แม่นมาก แม่นไปแล้ว แม่นไปนะ เอาสามทางมา โอ๊ยโอ๊ยจะทำน้ำแข็งเหรอ อย่าดิ อย่า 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 เติมไฟเข้าไป หนาวเหรอ โอ้ยเล็งตัวไฟเรา โอ้วางบนน้ำแข็งไม่ได้ด้วย โอ้ยโจมตีแม่นไปแล้ว ผลักออกไป ผลักออกไปก่อน อ๋อ นี่ละลายน้ำแข็ง อ่ะ ยิงไป สามทาง แล้วจะแช่แข็งเราอย่างเดียวเลย อ่า มึน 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 เออ มึนเด มึนเด ผลักออกไป เอาไฟออกมา ยิงไว้ ยิงไว้ ทำอะไรอะ ทำอะไร เอ้ย เอ้ย อัดน้ำแข็งเข้ามาเหรอ โอ้ย เล็งตัวไฟอีกแล้ว โอ้โห แม่นไป เฮ้ย สู้เขาไว้ สู้เขา เอาล้อมไฟไว้ โอ้ย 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 หนาว หนาว เฮ้ย ตัวนี้มายังไง เฮ้ย เฮ้ย อย่าให้เข้ามาดิ อย่าให้เข้ามา ละลายน้ำแข็งก่อน เอาไฟเข้ามา ยิงอัดเข้าไป ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอ้ย อย่า อย่า จะอัดน้ำแข็งเข้ามาอีกแล้ว ผลักออกไป ผลักออกไป เติมความร้อนเข้าไป เรียบร้อย บอสแมนมอส เป็นไงครับ หนีไหม หนีไหม หนีอีกแล้ว หนีเหมือนเดิม อ่า ก็จบกันไปแล้วครับกับ ด่านบอส ของด่าน Wild West และด่าน Frostbite Cave นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ยากเกินไปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ